สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาสุ่ม Gacha ใน Genshin in real life ครับ เราเกลือแบบ real ๆเลยครับมาดูครับ ไปเลยครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ60นะ แต่ผมสุ่มไปแล้วประมาณ10 โลนะ นี่นะล่าสุดได้โคโคมิ มาผมสุ่มตู้ล่านะเอาเบโดผมไม่สุ่มหรอกมันเป็นเพศผู้ผมไม่เอา
ถ้าคลิปมันไม่ขึ้นในโทรศัพท์ผมไม่หายแล้วนะ
มาครับ โอเคครับไปครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครั้งแรกเลยเหรอครั้งแรกเลยเหรอเฮ้ยเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เฮ้ยเบา เบาเบาไอ้นนท์เบา
เฮ้ย
ไม่ลบเกมทิ้ง
เฮ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
เอาว่า
เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยตัวเมียมาแล้วตัวเมียต้องมาอีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยครั้งแรกครั้งแรกครับครั้งแรกครับโอ้โห
โอ้ย ปิดคลิปไอ้ดัดปิดคลิปแล้ว
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
เกิดขึ้นวะ
ครั้งแรกครับ
ไอ้ตัดไปลบเกมด้วยนะมึงอ่ะ
ดูครับดูแค
ไปลบเกมด้วยเฮีย
ปภาพไปเลยครับ แคปภาพไปเลยครับเพื่อนผมบอกว่าให้ผมลบเกมโหลดใหม่ครับถ้าได้
ลบด้วยไอ้ดัด
เฮ้ยเฮ้ยครั้งแรกอ่ะเฮีย
ออกเลยลบออกเลย
เฮ้ยเป็นไปได้
ลบทิ้ง โลแรกเลยว่ะ
เฮ้ยเอาต่อไหมเอาต่อไหม
พอไอ้แต่
ต่อเลยต่อเลย
เอาต่อไหม
เอาดิเอาดิเอาเลย
ต่อเลยต่อเลย
เอาต่อเฮียคลิปจบ
เอาเลย
กดเลยกดเลยกดเลย
เร็วไม่นุก ไป
ไม่อีกทีกูตบหัวมันนะ
โอ้ยมันคงไม่มาสองรอบติดหรอก
เฮ้ย
ไปคลิปไปเลย
คิดไปเลยครับ โอเดียวหน้าซีเท่าไหร่ไม่รู้ครับตอนนี้ ไปครับ
อีกทีฮะอีก
40
จะส่งไม่หมดเลยเหรอ
ทีฮะ
หมดเลยเฮียมาขนาดนี้แล้วโลที่20เฮ้ยโอเคครับดีอยู่ครับ
ดมเกลือไว้แล้วแหละนนท์
ถึงทีถึงที
ตอนนี้เกลือแล้วแหละ
เยอะแหละ
มามันไม่มาแล้ว
โอ้ยไม่มาแล้ว
แล้วไป
ผมเป็นเน็ตสองตัวแล้ว
เริ่มเกลือแล้วเริ่มเกลือแล้วมันเริ่มไม่ให้โชคแล้ว
เริ่มเกลือแล้ว เหลือ 20ครับเหลือ20ไปครับ
ก็เกลือ เกลือแล้ว
เริ่มไม่ดีแล้วครับเริ่มไม่ดีแล้ว
เฮ้ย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  เริ่มไม่ได้แล้วนะ
มาครับเดี๋ยวให้เพื่อนผมสุ่มโลสุดท้าย
กดเลยกดเลย
เนี่ย ทอง
ของก็บ้าแล้วมั่วมาแต่ไกลเลยโนเอลเฮ้ยผมอยากได้โนเอลอยู่โอเคยังดีเฮ้ยแต่
เกลือ แป๊บ
เฮ้ยมันยังมีอีกมันยังได้ครับ
อะไรอีกอ่ะ มีกาวอีกอ่ะมีกาวอีกอ่ะ
มันยังได้มัน ยังได้มันยังได้อีก
เฮ้ย
นี่
คาถามันได้ว่ะเฮ้ยยืมค่า
ขอส่งทีนึง
ได้ แล้วก็อีก4 1 2
อะไรเชียว
เย็นสุขข้างสาหร่าย
3 4
ขอส่งทีนึง
มึงเล็บ
ไปครับไปครับ
ไม่เกลือดิว่าไม่เกลือไม่เกลือเกลือแน่นอนกู
ไปครับ ว้าว
ปิดคลิปปิดคลิปปิด
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวผมอยากได้อยู่โอเค
เฮ้ย ต่อตี ปิดคลิปไอ้สัตว์ปิดคลิป
คลิปนี้ประสบผลสำเร็จครับโอเคผมได้ Eula ผมดีใจแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
ตีนกูนี่แหละ ไม่อยากรู้